The sun goes down, the stars come out, and all that counts is here and now. My universe will never be.
เกือบขึ้น
เวลสี่เลย
ยังไงอะ
I got more jobs lined up for you. See you at the safe house. I'll show you the plans.
ต้นแม่นกว่าผมอะแสดงว่าอ้าว
อ้าวพี่ต้นทำอะไรต่อ
โหลดซะแล้ว
อะไรอ่ะ
พี่ต้นจะจับอีกเหรอพี่ต้นทำอะไรอ่ะจะเล่นอีกเหรอ
ทำไมอะพ่อนะหรือว่าอะไร
ไม่ผมถามเฉยอัดคลิปอยู่ป่ะเนี่ย
อัดไปอยู่อัดไปอยู่
อัดไว้อยู่
อีกก็ได้เอาอีกก็ได้ครับ
ไปโชว์เกียน
เอาเป็นเกาะเหรอเป็นเกาะกับแต้อะไรดีกว่าเกาะดีกว่า
ไม่มันใส่เทมอะไรยังไงอ่ะ
ไม่ใช่เป็นเกาะดีกว่าใช่ไหมแต้
ได้
เกาะกับแส้ผมเอาเกาะเอาเกาะอยู่การกระสุนดี
ไม่กดแถบค้างไม่ได้อ๋อ
พี่ต้นเลเวล4น่าจะได้กระเป๋าพยาบาลแล้วเนี่ยได้ยังฮะ
อ้าว support มันล็อกอ่ะ
เฮ้ย
Equipment Doctor Back ล็อก
อ๋อล็อกเหรออ๋อแสดงว่าเวลมันขึ้นเห็นพี่เปลี่ยนไปเล่นสายอื่นก่อนก็ได้แล้วค่อยกลับมาแล้วพอมันหายล็อกก็กลับมาสายเดิม
อ๋อ
งั้นผมไปเล่น support ก่อนแล้วกันผมก็
ไอ้นั่นมันก็ล็อกอ่ะไอ้พวกอาวุธอะไรไม่มี
New Way อะไร Log into the Direction อะไร8เนี่ย
มันล็อกอ่ะของพี่อ่ะ
เป็นไรเป็นไร
มันไม่
คือล็อกคือแบบ
ปืน
มันเลเวลสูงสุดอ่ะมันก็จะล็อกอ่ะจนกว่าพี่จะเล่นถึงเลเวลนี้มันถึงจะหายปลดล็อกอย่างเงี้ยอย่างตอนนั้นเวลเท่าไหร่60มั้งมันจะปลดล็อกเมื่อเวล80แล้วขึ้นเวลต่อได้
งั้นผมเล่น support ให้รอบเนี้ย ก็เล่น assassin เอ้ยป้อมปืนเท่มาเลยนายเรื่องเท่าไหร่ได้
ปืนอะไรอ่ะ
ปืนที่ตั้งไงเท่จะตาย
อ๋ออันนั้นเป็น DLC ฮะมันเป็นกระเป๋าอ่ะมันเป็นกระเป๋าง่ายๆครับมันเป็นกระเป๋าอ่ะ sentry gun อ่ะ
อ๋อถ้าจะเอาปืนนั้นก็ไม่ได้เอากระเป๋ากระสุนใช่ไหม
ใช่ฮะผมไม่บอก
Alright guys, listen up. Good news and bad news. We got a go from our
ที่เดิมเหรอหรือว่าอะไรเนี่ย
ที่เดิมฮะที่เดิมที่เดิม
เดิมนะ
อ้าว
ด่านนี้เก็บเวลง่ายสุดแล้วด่านเนี้ย
ไม่ได้ด่านใหม่
สุดแล้ว
The key card to get in there. Let's
ด่านต่อไปอะยากยาก
เดี๋ยวไม่ไปก่อนแล้ว
เดี๋ยวไปก่อนก็ได้ด่านต่อไปเวล20ผมยังไม่ผ่านเลย
หนวด
ฮะ
เอ้าไอ้เหี้ยจะคุยกับมัน
ใครกดโอ้
พี่กด
จับแล้วกัน
อ๋อยับ
จับไปเดม
โอ้โห
จับใส่เลย
ไม่ไงจะเรียกเพื่อนไงจะเรียกไอ้หนวดเมื่อกี้
หายเลยยังไวเยี่ยมแสดงว่าญาติมันเป็นญาติกับมันเนี่ยเดียว
โต
ไม่จะคุยกับเพื่อนเมื่อกี้ไงไอ้บอดอะ
เจอยังเจอยังเจอยัง
เจอข้างบน
เดี๋ยวละ
30. Where's that fucking Okay, we got the key card. Let's get the drill and the thermite.
ไหนต่อ
เห็นประตูไหมพี่ไปกดเปิดเร็ว
เปิดให้ โล
Get inside the server room. It's on the second floor.
กดเปิด
Now, pick up the drill
แล้วเข้าไปเอาเทปไม้
ไปแล้ว
inside the
ผมเอาเองเดี๋ยวผมเอาเองพี่ต้นไม้คนหนึ่ง
I got the drill and one can of thermite.
ชนเลยชนยังชนแล้วใช่ไหม
แล้วที่เดิมที่ประจำ
Great.
กลับที่เดิม
Set up the drill at the gates.
โอ้ยปล้นธนาคารนี้แม่งธนาคารนี้กูว่ามึงน่าจะปรับรักษาความปลอดภัยใหม่แล้ว
เออ
<laughs> โดนปล้นเป็นร้อยรอบไหมป่ะ
ปล้นแม่ง10 กว่ารอบไอ้เหี้ย
มันก็ยังระบบรักษาความปลอดภัยเดิม
เอ้ยแต่ตำรวจแม่งเจ๋งจริงเว้ย
Delivered.
มาละเยียยัดเข้
Drill. It'll surely jam every once in a while.
แต่ตอนเนี้ยกูสงสัยเว้ย มึงโดนปล้นขนาดนี้มีคนมาฝากตังค์กับมึงอีกเหรอเนี่ย
ยิง เออว่า นั่นเด็
ทำอะไรวะยิงแย่อะ
ไอ้เหี้ยแม่งแล้วเสือกสี่คนปล้นด้วยไอ้เหี้ย ผมยิงกล้องวงจรปิดฮะ
ตำรวจเป็นร้อยเสือกชนะใช่ป่ะ
ยิงกล้องวงจรปิดเล่น มาแล้วตำรวจ
เฮ้ยทำไมเงียบจังรอบเนี้ย
The cops are on the scene.
ดีแล้วฮะให้มันเรียบมันเงียบเดี๋ยวให้พี่ต้นเอ้ยดูพี่ต้นโชว์สดพี่ต้นโชว์สดเดี๋ยวตายเดี๋ยวตายเดี๋ยวตาย
ยิงกล้อง ยิงกล้องไงยิงกล้อง
เอ้ยไม่ต้องมายิง
เฮ้ยยิงผ่านตรงช่องนี้ได้ป่ะเนี่ย
ฮะ
I'm listening to the police scanner.
ทะลุไปอ่ะ
They're mobilizing an assault.
เฮ้ยทะลุทะลุมั้ง
เฮ้ยเบอร์เท่1 2 3 2 1 โทรดู
เอ้ยไม่ทะลุกระจกไม่ทะลุกระจกไม่ทะลุกระจก
ทะลุทะลุไม่ทะลุช่องนะ
กระจก เขียวๆเนี้ยทะลุแต่ว่ากระจกอันนู้นไม่ทะลุ
ไงช่อง
เนี่ยช่องนี้ทะลุยิงกระจกให้ดูหน่อย
เนี่ย
เห็นนะเห็นนะยิงทะลุ
อ๋อเห็นแล้ว
ไม่มันมีกระจกอีกชั้นหนึ่งข้างหลังอะ
ไอช่องสแกนของได้ป่ะ
เสียงเกมแม่งดังจังวะเฮียลดเสียงเกมก่อนแป๊บนึง
ไม่หมายถึงช่องสแกนของไง ยังไม่ได้ยิงเลยเนี่ย
Access the computer I've marked out for you. Use it to erase the security footage. 10.
โอเคดีขึ้นเยอะ
ทำไมรอบนี้มันเงียบ
เรามาแย่งแหล่งฟาร์มเนี่ย กระสุนจะหมด
หาฟาร์มหมดเลยว่ะ ยังไม่ได้ยิงเลยเนี่ย ไม่ใช่ฝ่าย
ไม่มีกระสุนเลย
ได้ยิงไป3 นัด2 นัดพูดผิด
พี่ต้นกระสุนไปไหนหมดอ่ะ
Sniper, keep away from the window.
ยิงคนเลย
อย่าไปยิงคนบริสุทธิ์นะไม่งั้นแต้มลดนะครับ
เอ้ยบริสุทธิ์ใช่ไหมแบบยังไม่ได้โดนเลยฮะ
ยังไม่โดนติงเนี่ย
เอ้ย คนละบริสุทธิ์ไอ้สัตว์ อุ้ยยัดแม่เต็มหน้า
อุ้ย จับตกใจ
เฮ้ย
สโมก
แม่ตกใจ
กูไม่ได้เรื่องเลย
แม่งโมกันเต็มหน้าเลย
เจ็ดเค ตกใจเลยเฮียตะเกียปุ้ม มันเข้ามายังมันเข้ามาละยัง
โอ้แต่กระสุนมาละคนหายังไม่รู้อะ
ข้างหน้าไว้กูจะรอเนี่ย
มาแล้ว
sniper อยู่
โอ้ยยิงเพื่อน
เฮ้ยกูได้ฆ่าแล้ว
Hey, Dallas, come with me.
ดูมันยิงปืนนี่เหี้ย
อุ้ยเฉียดหัวพี่ต้นอ่ะเมื่อกี้
เฮ้ยจอดับว่ะ
อ้าวจับทำไม ชิบหายฟันไฮจอดับ
กลับมาละ
อย่าเพิ่งจับฟันไฮใจเย็น
ไอ้เหี้ย
Access the computer I've marked out for you.
เฮ้ยพี่ต้น
sniper
sniper ระวัง
เล็งอยู่อะ
ซ่อมใครซ่อมอะไรยังไม่มีซ่อมอะไรยัง ไม่มี
Sounds like the drill is jammed. Somebody's got to fix it.
จอมให้
กูเล่นมากูยังไม่เคยเจอตัว sniper เลย
อยู่หน้าต่างทางขวาพี่สูงๆไงเป็นตึกปะ มองไปด้านนอกธนาคาร
มอง sniper คนอื่นแม่งไงยิง
Sniper, keep away from the window.
Sniper มาละซ่อมเสร็จยัง
แล้ว คุณพกอย่าง
จริงๆอ่ะเวลหนึ่งผมแนะนำเล่นโหมด easy นะถ้าเกิดคนไม่ครบอ่ะแต่ไม่เป็นไร เล่นมาแล้ว
เขามีคุณใช่ไหมล่ะ
ไม่มันอยู่ที่ว่าปืนเราปืนแรงคนเดียวมันก็ชนะยากอยู่นะ คือเกมนี้ต้องแบบทีมล้วนๆอ่ะต้องทีมเลยอ่ะ เฮ้ยใครยิงกูยิงอะไรวะเนี่ยกูโดนใครยิงวะเนี่ย บล็อกโล่อ่ะต้อง
กระสุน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 
เออกระสุนโล่เนี่ยต้อง ใส่หลังป่ะ
You're a freaking four-man army! Now, make good use of the seconds you got until the next assault wave.
ไม่เห็นว่าเล่นมันจะ
Access the computer I've marked out for you. Use it to erase the security footage.
Shield eliminated.
ยังทายอย่างแข็งอ่ะ
ไอ้เหี้ยติดคอม
ไม่มีอะไรเลย พูดถึงปุ๊บมาปั๊บเลยสัตว์
เฮ้ยสดไปแล้วสดไปแล้วเราสดไปแล้ว
ว่ามันก็
Splinter Cell Splinter Cell ข้างบน
ใช่เราสดไปแล้ว
เฮ้ยจริงอ่ะเฮ้ย Splinter Cell อยู่ข้างบน
เออ
พี่ต้นอย่าไปฆ่ามันนะโดนมันตีทีเดียวตายนะ
ทำไมอ่ะ
มันมีตีนสายฟ้าคือแบบ
ไปผมไปเป็นเพื่อนพี่
Computer for you. Access it to
อ๋อบังกูอีกไอ้เหี้ยกูว่ายิงตาเต็มหลังเลยเนี่ย เอาแว่นมาใส่ได้ปะ
พี่ต้นเปิดแล้วเปิดแล้วลงมา
ไปไปข้างล่าง
We don't want a massacre here. Don't kill civilians.
เปิดแล้ววะเนี่ยรออะไรอยู่วะ
Hey, James, come with me.
รอเพื่อนเนี่ย
เปิดเลย
อ๋อเฮ้ย
เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อ๋อผมลืมไปปิด security ลืม
James, come with me now.
ยึดแม่มัวแต่เล่นเพลินเลยกู
ไปไม่ดีนะจ๊ะ ตำรวจหลัง ไม่มีเหรอพี่ต้น
โอ้โหเต็มเลยอ่ะโอ้โหยัดเก้
อุ้ย sniper
โอ้ย เต็มเลยไปไหนไปได้ไงเนี่ยไม่คันหลังอ่ะ
โอ้โห ไม่โดน Splinter Cell เหยียบ
อ๋อ ล้มเหรอ
ช่วยด้วยช่วยด้วย Splinter Cell Splinter Cell
ดูช่วยไงวะเนี่ย
โอ้ยยิงเพื่อนไปเต็มๆเลยเมื่อกี้เต็มหน้าเลยใครวะ
Cloaker taken care of.
โอ้
โอ้ยพี่จัด
ตายกันหมดแน่นอนครับ ยังไม่เคยโดน
นี่มันสิ่งที่พี่ต้องลงกระสุนใช่ไหมเนี่ย
Anyone's got one?
หมายได้
โดนจับด้วยอ่ะโคตรเท่อะ
พี่ต้นโอ้โหเต็มเลยอะหลังพี่ต้นหลัง
Probably more.
โอ้พลาดเลยเกมนี้พลาดเลย เน็ตเคพลาดเลยกู
มันไม่ยิงวะ
โอ้บอทหน้าตาเท่เหลือเกิน
พี่ต้นเห็นตัวประกันข้างบนที่จับไว้ไหม
ไม่ใช่บอทนะบอลไทยป่ะ
วิ่งขึ้นไปกด E ให้ได้อะเอ้ยวิ่งขึ้นไปกด F ให้ได้ไอ้ผู้ชายคนนั้นอะ บุกขึ้นไปเลยบุกขึ้นไปเลยบุกขึ้นไปเลย
ตรงไหนข้างบนเหรอ
บุกขึ้นไปเลยบุกขึ้นไปกับนนท์อะนนท์ขึ้นไปแล้วนนท์ขึ้นไปแล้ว ขึ้นไปเลยไป
ตกทับเลย
กด F ใส่ผู้ชายคนนั้นให้ได้
เดี๋ยว มีทับหลวงเลย
กด F ใส่เลยกด F ใส่เลยกดวิ่งไม่ไปโอเกมกด F ใส่ผู้ชายคนนั้นให้ได้ ใกล้ๆอ่ะเออ
กดแล้วกดแล้วกดแล้ว
นั่นแหละ
กดล็อกแล้วเนี่ยไอ้เหี้ยตำรวจตรงนี้เฉย เจ็บแล้วเว้ย
มันอยู่ในห้องกู1 ต่อ 1เนี่ย
2 ต่อ 1พี่
แย่เม็ด
เกือบตายไปต้นอ่ะ
เออ
ไปผมขอให้ข้อมูลก่อน
ไปไหนต่อวันไทย
เฮ้ยคุ้มกันผมหน่อยผมให้ข้อมูลอยู่
โอ้เจ็บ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 
ตอนนี้แพ้ไอ้เรื่องพลาดเนี่ยแพ้ไม่พลาด
มันมาเยอะอะ
วิ่งกลับไปที่สว่านเร็ว
อุ้ย
เฮ้ยอะไรอะ อะไรอะ
มึงเจอวิ่งสู้ฟันเสร็จเลย
วิ่งกลับไปที่สว่านวิ่งกลับไปวิ่งกลับไปไม่ต้องสนใจทั้งนั้นวิ่ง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 
วิ่งกระโดดวิ่งกระโดดมันยิงไม่โดนหรอก
วิ่งกระโดดเท่ากับเร็วโถ
เกจำพี่เขาเรียก
เคจำไอ้สัส
เออเคจำเคจำ
เคเดฟกันพี่ อะเจ้าโอ้โหดวงปืนเลย
Fucking bank guards! Why are there so many?
เจ็บเจ็บ
วางกระเป๋าที่เดิม
จะมาล้างกระสุนครับ
พี่ต้นเอาไฟมาลง
Come on, fill up your ammo!
กำลังไปกำลังไป
I'm on it! To the left! All right, it's heat. Get out of this room fast!
ตกเจ้าพลาดความมันอย่างนี้ไปแล้วนะ
พี่ต้น
โอ้
วางกระเป๋ายังไม่ได้วางเลยเนี่ย
วางไงอะ
อ้าว ผมเองดีกว่าผมยังไม่ได้วางตัวที
วางแล้ว
วางไงอะ
กระเป๋าวางยัง
วางไงพี่อะ
เฮ้ยสไลด์ไงเป็นไทยไอ้บอทสไลด์เท่
พี่ต้นกดตัวจีพี่ต้น
จีทำไม
กดตัวจีกดตัวจีอ้าวพี่ไม่มีกระเป๋าเหรอ
กดแล้วอ่ะ กดแล้วอ่ะ
ผมวางให้ไม่ใช่เหรอกระเป๋าเนี่ย
เอ้ย พี่ต้นยังไม่มีกระเป๋าอ่ะ
พี่ถึงถามไงมันล็อกมันไม่มีอะไรเลย
เอ้ยปกติกระเป๋าต้องได้นี่หว่า
พี่ต้นกระเป๋าอะไร กระเป๋าอะไรอ่ะ
Police are retreating!
กระเป๋ากระสุนได้คนเดียวไหมเหรอ
อ๋อพี่ต้องเวล5ก่อนพี่ถึงจะได้ ไม่กระเป๋า medic กระเป๋า
จะวางโคตรกระเป๋าเนี่ย
medic
เติมเลือดว่างั้น
ใช่ใช่กระเป๋าเติมเลือดดีมากอ่ะเป็นแบบ เรื่องหลังๆเดี๋ยวก็รู้ว่ามีประโยชน์ขนาดไหนอ่ะกระเป๋าเติมเลือดอะ
เอาแล้วใครจะมาบังอีกกันเนี่ย
แบบ ต้องมี
โทษพี่ผมลืมจุดยุทธศาสตร์
The next assault wave, though. But focus on the plan. Rescue unit's going for the
คนละฝั่งคนละฝั่ง
ลืมจุดยุทธศาสตร์ที่โทษไปครับ
There's SWAT coming up from the elevator shaft. Yo, Wolf, follow me. I'm coming.
The rescue unit just freed another civilian.
โอ้โห
เงียบกิ๊บ
อย่าให้มันมา
เออมันเงียบจังวะ ทำไมเงียบงี้วะเงียบแปลกๆวะ
อี ไม่กระจูมาด้านหลังนี่เลิกคุยเลยนะถ้าเกิด
อืม
ในเพจ FC ออกอ่ะ เงียบนะเชอ
We're about halfway through now.
ดูดิไม่มี
I'm picking up some signals here.
พี่จะเลือกเล่นสายไหนก็เลือกเล่น up ทีละสองสายก็ได้พี่เพราะว่าสุดท้ายมันก็ต้องไป นั้นรวมกันอยู่แล้ว
Time to get ready.
อ๋อมันต้องควบคู่กัน
Coming in about 20 seconds.
ไม่สุดท้ายก็ต้อง up พร้อมกันสามสายเหมือนเดิมแต่ว่าจะ up เริ่มต้นก่อนทีละสองสายก็ได้
Any second now.
เพราะสุดท้ายมันก็แบบมันก็ตันเลเวลอะเลเวลตันเหมือนเดิม
แองไม่ แล้วเราก็นั่งอัพทุกสายครบอย่างเนี้ย
เออ
เฮ้ยมาแล้ว
มา
แอสซอลมาแล้ว นี่ผมเวฟหมูยอยังไม่ได้กินเลยนะครับเนี่ย
โอ้โหไอผมเมื่อกี้เดินที่ช่วงเน็ตหลุดอ่ะผมเปิดเข้าไปเล่นในห้อง เน็ตแม่งหนูแบบไม่เสียบสายเล่นไม่ได้ Wi-Fi เดี๋ยวนี้
เฮ้ย Wi-Fi เสียบสายเหรอ
วันจะโทรไปถาม ไม่ถ้าเล่น Wi-Fi เล่นไม่ได้ก็มาใช้เสียบสายแทนเข้าใจปะ
เฮ้ยจะมีเครื่องเซลมาอ่ะ
ไหน
ข้างหน้าเนี่ย
แต่มันจะ
Cloaker's history.
ไม่ด้านกูไม่มีอะไรมาให้กูยิง
Over now. Cloaker down.
อะไรแดงๆอ่ะใครวะ
มันยังไม่ตายนะไม่รู้ว่าจำไม่ได้ละ
จะเป็นเครื่องเซลไม่แรง
เปิดแล้วเปิดแล้วพี่ต้นไปพี่ต้นไป
Just as planned. Jump down and grab the cash.
คนเดียวไหวไหมเนี่ยใครเอาตังค์อ่ะ
พี่ต้นไปเดี๋ยวไปตามเฮ้ย
แค่ขนตังเอง
Inside.
นนท์กด F กด F ใส่บอทไว้กด F ใส่บอทไว้กด
ฮะ
F ใส่บอทไว้ ให้มันอยู่ด้วยกันเออ
ไหนว่าขวดกูจะ
Get the bags out.
ตายแล้วเนี่ย
Get the money.
มันไม่มาช่วยกูเลยเนี่ยเป็นเจ็ดประจันบานแล้วตายแล้วเนี่ย
The cops are in control of
ถอยกลับมาก่อนจะขอบคุณเป็นว่าคุณอย่างยิ่งเลยวาเลนไทน์จะตายแล้วเนี่ย หลุดไปแล้วด้วย
เอาเฮ้ย
That sure is a shitload of money.
ใครหลุด
ตายเลย
Grab it all. Clean house, guys. Take it all.
ไอเฮีย bot ลงมาด้วยทำไมเนี้ยไม่กด F ใส่ bot วะ
กดแล้วมันไม่ตามมาเนี่ยตายแล้วเนี่ย
เย็ดเคกด F รัวๆดิ
Let's shoot our way out of here.
อะไร
อ้าวทำไมฟื้นล่ะ เอ้ย เจ๊เวล 8เลย
อยู่ใน save point ไง save point save point
เฮ้ยกูคือนักฆ่าหน้าหยกแบบ เมื่อกี้มึงจะตายแล้วเนี่ยหน้าหยกไปแล้ว
Hurry, hurry! Get up!
โอ้ยปืนเซล
Closer, out of language.
ขวาเต็มใจเย็น
โอ้
แม่งยิงเก่งโคตรโหด
มัน
โอ้ยเหี้ยเพื่อนจะบังทำ
เฮ้ยตายเฉยดีกว่า เท่เลย เพิ่มเป็นป๊อปเลย
อ้อมไปยิงมันอ้อมไปยิงมัน
อยู่หลังออโต้โหวต
เอากลายเป็นศพแล้วดีกว่า ออกมาออกมา เตรียมตัวนะ
ครับ
Through the lobby and up to the server room.
เกมนี้มันง่ายนะถ้าเอาปืนแบบกระสุนเยอะๆมา
มีตัวบานอีกปะ
Nice one, fellas. You're in the clear. They'll be back for more when they need it, though.
ผมขอเคลียร์คนแป๊บนึงเราวิ่งเลยนะวิ่ง
Straight on.
ข้างหน้าข้างหน้า
หน้า
Go to the corridor outside the server room.
Upstairs.
ทำไมรอบนี้ไม่ต้องแฮกข้อมูลอ่ะ
ไม่ค่อยข้อมูลอ่ะคือ ตอนเปิดสว่าน
Let's blow a hole in this wall. Get ready to run.
อันนี้ คือระเบิดพื้น
Apply some C4 to the wall.
อ๋อคือแฮกไปแล้วว่างั้น
ปกติผมวิ่งมาแฮกแต่ตาที่ผมลืม
ยืนเลยใช่ไหมเนี่ย คนไทยบินได้
Okay, point of no return, guys.
This way.
ระวังนะมันอาจจะมีแบบ present พิเศษโผล่มาตรงนี้ก็ได้นะ
Damn, more cops.
เฮ้ยสายฟ้าพี่ธนูพี่ธนู
ปกติ
Taser eliminated. Taser down.
ไปละ
สองตัว
เฮ้ยบัง มาด้วย
โอ้เวลหก
จะ3 นาที
To the left.
ลองพี่ต้นลองกด
วิ่งเลยปะ
Tab แล้วเปลี่ยนอาชีพแล้วยังถ้าได้แล้วก็เปลี่ยนเป็น
Downstairs.
ไม่ได้
support เลย
Down, down.
เวล8เหรอวะ
Almost there, almost there.
วิ่งมาวิ่งมาวิ่งมา
To the right.
โอ้โห
สี่
เท่แม่แม่
เกือบ
จะไฟฟ้าแสนโอ้
ทดสอบใส่กู
Left. There's our getaway.
เกือบเลย
ไม่มีโอกาสสุ่มเกิดเนี่ย
มันอยู่ดีมันแบบว่า
มันมีโอกาสสุ่มเกิด
Yeah, fantastic. Just fantastic.
เอ้ยคุณนั่งหลัง ทันแล้ว
เยี่ยม
ชนะอีกด่านแล้วสินะ เวล9แล้วครับ
We're set for life. But I know the action is the juice for some of you, so I got more
เย้ที่ต้นฆ่าหน่วยพิเศษได้เยอะที่สุดเว้ย
I'll show you the plans.
ดูไงวะ
นี่ไง High Special Body เขาอ่ะ
อ๋อต้นเนี่ยเห รอ
มาคืออะไรวะ
เจ๊กู2%เองกระจอกมากเลยใครวะเล่น
ฆ่าหน่วยพิเศษได้เยอะที่สุดส่วนของนนท์อ่ะคือล้มสองครั้ง
พอนะ
พอแล้วพอ
แต่
เวลหก
รีบล็อบบี้
แล้วมัน
เล่นนานผมแล้วเริ่มปวดหัวไงเพราะมันมีอะไรเยอะแยะไปหมด
ไปหาอะไรคุยเทียสามใช่ไหม
มันเกมรอเวลาฮะ